บริษัทรถไฟฟ้า รอฟอทจำกัด มีบทบาทภารกิจที่รับผิดชอบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็มีเส้นทางไหนที่ดูแลรับผิดชอบเป็นหลักบ้างคะ
ครับผมบริษัทรถไฟฟ้ารฟทจำกัดจริงๆแล้วบริษัทเราเปิดมานานแล้วครับเปิดมา สิบสอง ปีแล้ว
ค่ะ
เป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคมโดยที่การรถไฟแห่งประเทศไทยถือหุ้นใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรือว่าจะเป็นบริษัทลูกของการรถไฟก็ว่าได้นะครับซึ่งภารกิจที่เราดำเนินการเนี่ยเราจะเป็นผู้ให้บริการรถไฟฟ้าและซ่อมบำรุงให้กับรถไฟฟ้าที่สร้างโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
ภารกิจแรกที่เราได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือ ตัวตัวโครงการอาจจะดังกว่าชื่อบริษัทนะฮะ <laughs> ก็คือในส่วนของโครงการ Airport Rail Link หรือรถไฟฟ้าเชื่อม
อืม
สนามสามสนามบินนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้ได้ได้เป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเป็นเมกะโปรเจกต์ของประเทศไปแล้วที่เชื่อม
ค่ะ
อี อี ซี โครงการเชื่อมสามสนามบินนะซึ่ง
ค่ะ
ทำการ พี พี ไปเรียบร้อยแล้วได้ผู้รับผู้รับสัมปทานไปเรียบร้อยแล้วคือ ซี พี กับ ซี พี หรือว่าตอนนี้เป็นโอเปอเรเตอร์แทนเราก็คือบริษัทเอเชียอีราวันนั่นคือภารกิจแรกที่เราดำเนินการมาเรียบร้อยตลอด
ค่ะ
ช่วงเก้าปีแรกนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการดำเนินการการรถไฟก็ดำเนินการสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงขึ้นมาใหม่นะฮะเราก็ต้อง move ทั้งบริษัทเลยนะฮะเกือบทั้งบริษัทเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่า มาที่รถไฟฟ้าสายสีแดงก็ช่วงประมาณปีหกสี่
อืม
หกสองถึงหกสี่นะปหกสี่เนี่ยเราเรา move มาอยู่นี่แหละแล้วก็เริ่มทดลองเดินรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงแรกเลยนะฮะก็เป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันของของพนักงานในบริษัทเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเราเดิน Airport Link เนี่ยเอ่อเราเดินด้วย เทคโนโลยีทางยุโรป
ค่ะ
ของซีเมนส์นะทางเยอรมันนะฮะพอตอนพนักงานทั้งหมดเนี่ยต้องมาเดินรถไฟฟ้าสายสีแดงซึ่งเป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับก็เป็นอะไรที่ท้าทายและในเวลาเดียวกันเราก็ต้องส่งมอบให้กับทางทาง ซี พี หรือ เอเชียเอราวันไปดำเนินงาน Air Airport Link ต่อแล้วเราต้องมา
ค่ะ
commissioning ทดสอบทดการทดลองรถรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็แต่ก็ผ่านไปด้วยได้ดีนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่ เป็น ประสบการณ์ใหม่นะฮะผ่านจากบริษัทหนึ่งไปมาอยู่อีกบริษัทหนึ่งแล้วก็ กลับมาที่สายแดงสีแดงก็มีอะไร ท้าทายเพิ่มเติมเพราะว่าต้องเดินรถร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะฮะก็เป็นภารกิจของของเราของรถไฟฟ้ารฟทที่ต้องเดินรถในพื้นที่ของของการรถไฟนะครับผมปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ